สวัสดีครับผมกิจกรรมดีๆที่มีในสวนวันนี้ก็คือใส่ปุ๋ยคอกรอบโคนต้นไม้ผลซึ่งกำลังออกดอกนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าปุ๋ยคอกเนี่ยมันดีอย่างไรปุ๋ยคอกในที่นี้หมายถึงมูลวัวนะครับขี้วัวที่ผมใช้ประจำนะครับ อันที่จริงปุ๋ยหมงปุ๋ยหมักอะไรก็ได้นะ ใส่รอบโคนต้นประมาณสัก 2-3 กิโลต่อต้นหรือมากกว่านั้นก็ไม่ส่งผลเสียนะครับ มีแต่ผลดีแต่ในช่วงพืชที่กำลังเล็กเนี่ยก็อย่าเพิ่งใส่เยอะก็แล้วกันคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังเกี่ยวกับ 5 ข้อดีของการใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักบำรุงดินนะครับเข้าเรื่องกันเลยข้อดีข้อที่1ครับช่วยปรับปรุงบำรุงดินปุ๋ยคอกเนี่ยก็คือเป็นปุ๋ยที่ได้จากสัตว์กินพืชนะครับในที่นี้หมายถึงมูลโค กระบือประมาณนี้แหละมันจะมีพวก การย่อยสลายของเศษหญ้าเศษใบไม้อะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับตัวนี้จะสามารถช่วยปรับปรุงบำรุงดินได้อย่างที่2ก็คือช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุและเพิ่มธาตุอาหารในดินการใส่ปุ๋ยคอกรอบโคนต้นเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของสารอินทรีย์นะครับช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินและช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินธาตุอาหารหลักๆในปุ๋ยคอกโดยเฉพาะขี้วัวนะครับจะมีค่า pH อยู่ที่ 8.70 แล้วก็มีสัดส่วนของไนโตรเจนอยู่ที่ 1.60% แล้วก็ฟอสฟอรัสจะมีอยู่ 1.50% และที่สำคัญจะมีโพแทสเซียมอีก 2.50 ก็คือโพแทสเซียมเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่มากเหมือนปุ๋ยเคมีนะ แต่ก็มีข้อดีที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยคอกลงไปในดินเนี่ยก็มีส่วนช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินได้ นะครับ NPK ก็มีเหมือนกัน อย่างที่3ครับช่วยรักษาความชื้นรอบโคนต้นการใส่ปุ๋ยคอกรอบโคนต้นผมก็ทำทุกปีนะครับซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยผมก็จะมีเศษใบไม้มาทับบางทีก็เอาต้นกล้วยมาหั่นใส่ทับไว้นะครับเพื่อป้องกันวัชพืชได้อีกทางหนึ่งเป็นการลดปริมาณการสูญเสียจากแสงแดดด้วยนะครับตัวนี้จะช่วยรักษาความชื้นรอบโคนต้นได้เป็นอย่างดีเลยในเมื่อรอบโคนต้นมีความชื้นอยู่ตลอดก็เป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆนะครับก็จะมาช่วยย่อยสลายเศษอินทรีย์วัตถุต่างๆที่เรากองไว้รอบโคนต้นให้มีโมเลกุลขนาดเล็กกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับอย่างที่4ครับช่วยลดการระเหยของน้ำบริเวณผิวดินแน่นอนครับหากดินรอบโคนต้นแห้งเกินไปเนี่ย ระบบการทำงานของจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยก็จะ ไม่ขยับเขยื้อนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยชอบสภาพอากาศหรือสภาพพื้นที่ที่มีความชื้นนะครับถึงจะช่วยกันย่อยสลายเศษซากเศษอินทรีย์วัตถุต่างๆรอบโคนต้นของเราได้อย่างที่อธิบายไปในข้อที่3นะครับอย่างที่5ครับสำคัญมากประโยชน์ข้อที่5ก็คือช่วยเพิ่มประจุในดินก็คือประจุลบนั่นเอง นะครับช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้เพราะว่าในเมื่อเราเติมอินทรีย์วัตถุลงในดินรอบโคนต้นของเราเนี่ยซึ่งมีประจุลบนะครับจะช่วยเพิ่มประจุลบในดินดินเนี่ยจะมี3ลักษณะดินทรายจะมีประจุลบน้อยที่สุดส่วนดินเหนียวจะมีประจุลบมากที่สุดส่วนดินร่วนจะมีประจุลบปานกลางนะครับประจุลบจะไปจับกับประจุบวกที่มีอยู่ในปุ๋ยเคมีก็คือประจุต่างกันจะดูดกันประจุเดียวกันจะผลักกันประมาณนี้แหละการที่เราใส่อินทรีย์วัตถุหรือพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปในดินเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเพิ่มประจุลบในดินเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเนี่ย เราจะไม่ได้ใส่เยอะนะครับเราจะค่อยๆใส่แล้วก็การสูญเสียปุ๋ยเคมีจะน้อยมากเพราะว่า จะถูกประจุลบที่มีอยู่ในอินทรีย์วัตถุใต้โคนต้นของเราเนี่ยตรึงไว้นะครับพืชก็จะได้รับประโยชน์มากที่สุดช่วยลดการสูญเสียปุ๋ยเคมีและช่วยประหยัดปุ๋ยเคมีได้ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยช่วยลดความเป็นกรดของดินได้ด้วยอย่างที่ผมเอาตารางผลการวิเคราะห์ pH และธาตุอาหารหลักในมูลสัตว์ประเภทต่างๆมาให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าขี้วัวเนี่ยจะมีค่า pH อยู่ที่ 8.7 ก็คือมีความเป็นด่างนะครับในกรณีที่เราใส่ ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยสูตร 4600 ลงไปในดินเยอะๆเนี่ยจะทำให้ดินเป็นกรดนะครับการใส่อินทรีย์วัตถุโดยเฉพาะปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยลงไปก็จะช่วยเพิ่มความเป็นด่างก็คือช่วยลดความเป็นกรดของดินได้ด้วยก็คือทำควบคู่กันไปมันก็จะ balance กันไปดินของเราก็จะ เป็นกรดน้อยลงหรือแทบไม่มีความเป็นกรดเลยหากเรามีการ เติมพวกโดโลไมต์หรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปเป็นระยะระยะนะครับทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีของการใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักบำรุงดินนะครับที่ผมสรุปมาให้แล้วก็ต้องขอขอบคุณตารางข้อมูลผลการวิเคราะห์ pH และธาตุอาหารหลักๆในมูลสัตว์ประเภทต่างๆจากสวพสวงเล็บสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนณที่นี้ด้วยสวัสดีครับ